คนมาไหว้ทุกปีนะ
ครับโอ้คนเต็มเลยนะ
คนมาไหว้ โอ้
หมดแล้วนะ ดีครับตอนนี้
ตอนนี้เราที่ช่องกรชัยสร้างบ้านนะครับผม
ครับผม
เรามาที่วัดอะไรนะวัดหนองไก่เถื่อนเนี่ย
หนองไก่เถื่อน
ออกนะคะ จะเห็นว่าช่วงที่
เขามีอะไรนะมีงานอะไร
มี
ต่อไปนะดอกไม้ธูปเทียนทองนะ
งานอะไรสักอย่าง
ปิดทองฝังลูกนิมิต
ฝังลูก
ทองทำรองเท้าตรงนี้ละ
เขาจัดทุกปีอะฮะมาทำบุญได้
นี่เราเราต้องหลบมาหน่อยตรงนั้นใกล้ถนน
ก่อนที่จะเข้าไปยังเราอุโบสถนั้นปิดทองลูกนิมิต
ไอ้สงกรานต์บ้านมันอยู่ใกล้ๆใช่ไหมน่ะ
ฮะ
ไอ้สงกรานต์
สงกรานต์อยู่แถวนี้เหรอ
แปดทิศให้สุขใสใจเบิกบาน
บ้าน บ้านมันอยู่สับสี่เหลี่ยมเนี่ยแต่แค่มันอยู่เขต
ก็จะถึงท่าน
มีการ์ตูนก็มานะกีตาร์ก็มา
ทิศทางมืด เอาเอาวางไปนะเนาะ
ตอนนั้นเจอไอ้พวกไอ้
ยินดีต้อนรับเนาะดอกไม้ธูปเทียนทองนะเอาสาธุอนุโมทนามิ
พวกไอ้หนึ่งกับไอ้สงกรานต์อ่ะ ไอ้สงกรานต์อ่ะมัน
นะ
กันดอกไม้ธูป
เป็นตุ๊ดอ่ะมัน
อ
เทียนนะ
แต่งเป็นอาหมวยอ่ะ
เข้าไป
ืม
เครื่องสักการะเป็นเครื่อง ในเบื้องต้นตรงนี้แบบนี้ละ พุทธบริษัทอุบาสกอุบาสิกายินดีต้อนรับเข้ามาละ
งานวัดเราก็แบบเดินมาเที่ยวประจำ
ด้านหน้ากองอำนวยการนี่เลย
งานวัดปีที่แล้วก็มาเนี่ยวัดเนี่ย
นักคิดอยู่แต่ไกลตั้งใจถึงแล้วล่ะเป็นวันสุดสัปดาห์วันศุกร์
ปีที่แล้วก็มาเขาจัดบอ
และที่ยี่สิบวันนี้นะเข้ามาอนุโมทนา
ไอ้เตียวดูนะอย่า การ์ตูนอย่าวิ่งนะ
เดี๋ยววิ่งตัว
เมื่อกี้ก็วิ่งข้ามถนนนะ
ทุกคนทุกท่านทุกที่ละ
เราไปทำบุญกันก่อนเดี๋ยวค่อยซื้ออะไรกินอ่ะ
ต้องการบุญ ยักราศีเพิ่ม
ใช่ใช่
กันทุกท่านทุกคนนะมาเพิ่มบุญใหม่มาเสริมบุญต่อ
มางี้มางี้ โอ้นี่ของกินเพียบเลย
มาต่อบุญเก่าอย่าให้บุญหมดบุญขาดตอน แม้แต่บุญเก่านั้นหมดนะไม่เพิ่มไม่เติมไม่เสริมแค่แต่ของเก่าหมด
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเอามากินเนาะ
ไม่เพิ่มไม่เติมศรัทธาบารมีก็ขออนุโมทนานะ เข้าไปด้านนี้ด้านนอกด้านในแลกเหรียญเปลี่ยนแบงค์
แม่ดี
ให้คนหลายๆได้มาทำบุญ
โอ้คนเดินมาเต็มเลยว่ะ
ศรัทธา
วัดคนมาทำบุญเยอะเนี่ย เชิญกราบไหว้หน่อยพ่อ นะฮะ
ครับ
เชิญกราบไหว้ ทุกปีนะ
เรื่องวันที่
วันนี้วันที่ยี่สิบมาก็
เขาห้ามจอด
เป็นที่บารมีของ
ตรงนี้
พระอุโบสถหลังนี้หลังนี้ก็เลยด้วยทาน
วันนี้เที่ยวอะไร
ที่ยี่สิบ
บารมี ของทุกคนทุกท่านทุกที่เดินทางมาจากหลายที่หลายท่าน
ยี่สิบ นี่วัดหนองไก่เถื่อนนะครับ
วันนั้นวันนี้ก็ขออนุโมทนาไปพร้อมๆกันนี่แหละนะเฉลิมฉลอง
มี ฝังลูกนิมิต
ในงานบุญใหญ่อย่างนี้นะในงาน ก็ปิดทองฝังลูกนิมิตผูก
การ์ตูน ไอ้ติวอย่าเพิ่งรีบไปนะลูกเดี๋ยว
อย่าเพิ่ง
สีมาเนี่ย
หลงกันนะ
รีบไปอ่ะนะเดินเร็วนะพูดนะ
เป็นโอกาสเป็นบุญใหญ่ต้อนรับสายทานศรัทธาทุกที่อ้าวมาถึงกันแล้ว
ค่อยเดิน โดน ทำบุญก่อนไหมเดี๋ยวค่อยซื้อขนมกินกินไหม
ก็เข้าไปด้านในนะประพรมน้ำพุทธมนต์ ให้ขังขังก่อนจะไปจะกลับก็ขึ้นครูขึ้นพาย
กีตาร์นำ
ตานำเลย
ขึ้นครูน้ำมนต์ขันห้า เออศิษย์มีครู
ในวัดก็มีของกินด้วยพ่อ
ศิษย์ไม่มีครูก็เหมือนงูไม่มี
ฮะ
ของกินอ่ะ
พิษนะศรัทธาสาธุชนอ้าวตรงนี้นะ
เดี๋ยวหลบหลบรถเขาไปทางไหนทางนี้
เชิญเข้ามาดอกไม้ธูปเทียนทองอ้าวมาฉลองศรัทธากัน เพิ่มเติมกันนะยินดีต้อนรับนี่ เออนั่งพักผ่อนร่มเย็นเข้ามากันด้านในแลกเหรียญเปลี่ยนแบงก์กันตรงนี้เลย เออเพิ่มเสริมศรัทธาบารมีกันทุกท่านทุกคน เป็นโอกาสดีนะนี่ตั้งจิตตั้งใจแล้วหลายวันหลายที่วันนี้วันท้ายสุดสัปดาห์ พระปิดทองในงานฝังทองลูกนิมิตปิดทองฝังลูกนิมิตนี่ผูกสีมาอย่าเป็นเจ้าภาพเจ้าของกันนะ
เอารองเท้าอยู่แถวเดียวกันอ่ะ
กำลังศรัทธา บุญใดกุศลใดก็อนุโมทนากัน
จะได้จำได้
ส่งเสียงสวดข้าว ส่งเสียงสวดข้าวเป็นที่ร้อยแห่งของเห็น
โอ้
ตรงนี้ในแผ่นทองลูกนิมิต
มีมีรถด้วยนะ
ไปลงลงลงพระ
เนี่ยวางไว้ตรงนี้ก็ได้กีตาร์เนี่ย
วางไว้ด้านในส่งเสียงสวดข้าว การขอเป็นพระนิพพานการกุศล จุดนี้เบื้องต้นในการบุญในต้นต่างๆจงเป็นเจ้าเข้าลงแก่ที่สุขใจเดินทาง ก็จะเป็นเรื่องพระนิพพานด้วยนะเดิน เรามีกันมาด้วยนะ ติดต่อที่ติดตามไปทางส่งทางดูทางแต่ทุกที่
สร้างบุญกับพานะนะคะไปก็ดีมาก็ดีมีบุญรักษานะลูก
กำลังศรัทธากันหมดทุกคนทุกที่
ไปดีมาดีบุญรักษาจ้า
ให้โอกาสมาแย่งมาชิงกันนะ รวมทั้งทุกคนหมดแล้ว
อ่าซื้อดอกไม้ธูปเทียนตรงไหน
มาถึงแล้วก็ยินดีต้อนรับเข้ามาด้านนี้นะทุกท่านทุกที่
เอากี่ชุด ต้องแลกตังค์เลยไหมหรือว่า
ที่ต้องในโอกาสนี้ดอกไม้ธูป
อันนี้ดอกไม้ธูปเทียนไง
หรือต่อไปกันนะครับ
ค่ะ
โอกาสนี้ก็ยินดีต้อนรับ
บูชาดอกไม้ธูปเทียน
เนี่ย
ขอธูปเทียน
แล้วนะคะจะเข้าไปไหว้พระนะคะปิดทองนะคะ
จะได้ไว้ที่เทียนแล้วขอธูปเทียน ศรัทธาโมทนา
แวะมาทำบุญนะคะเติม
ชุดเท่าไหร่
มีส่วน
บุญกันต่อเลยนะคะ
ไปถามเขาเนี่ย
ขับเคลื่อนสะดวกสบายนะคะค่ะ
ให้สะดวกสบายนะ
ทำบุญสร้างยานพาหนะค่ะทำบุญสร้างยาน
ไปถามว่าชุดเท่าไหร่
ที่มา
พาหนะนะ
แล้ว
อ่า
ทุกสายตาศรัทธาวันนี้
ทำบุญสร้างยานพาหนะค่ะพระไปเรียนหนังสือจ้าค่ะ
เป็นโอกาสดีการกุศล
อ่าจูงลูกจูงหลานมานะลูกนะ
เรารับขอบารมีมาอยู่ใกล้ๆกันทุกที่
ให้ท่านได้เรียนสะดวกสบายนะจ๊ะอ่าสาธุอ่าไปดีมาดีมีโชคลูกมีโชคมีชัยร่ำรวยนะลูกนะร่ำรวยร่ำรวย
ก็มาอนุโมทนาพร้อมกัน ต่อไปก็จะรับกล่าวภาวนาพุทธมนต์
ตรงไหนแม่
ค่ะ
ต้องนิมนต์
อ่า
พระโลก
เติมบุญกันหน่อยนะลูกเติมบุญกันหน่อยค่ะแวะมาเติมบุญกันนะจ๊ะ
อ๋อ
ทางวันนี้ที่นั่งภาวนากัน
ค่ะพระไปเรียนหนังสือสนับสนุนการศึกษาพระเณรวัดหนองไก่เถื่อนนะคะ
เอากี่ชุดอ่ะ
วางไว้ที่
สนับสนุนพระเณรวัด
เอาเหรอ
ไปที่ไหนลูก
หนองไก่เถื่อนค่ะให้ท่านได้รับได้เรียนเนาะ
ที่ที่ ทาง
เพื่อจะได้มาสืบอายุพระพุทธศาสนานะจ๊ะ
เราคงจะอยู่ร่วมกัน ไปที่บ้านเลขที่หนึ่ง ดูกันก่อนจะร่วมใจเย็น ไม่ไปหา ใส่ไปดูแลนะเอานี่ลูกได้ โอกาสนี้ยินดีต้อนรับเดินทางกลับสู่สวัสดิภาพ
จะกลับแล้วเติมบุญสักนิด
ฮะ
มาแล้วศรัทธาสาธุชน
เดี๋ยวไปเดี๋ยวเดี๋ยว
นิดหนึ่ง
ผู้ที่มีศรัทธา
อย่าไปยกสูงนะ
อะไรฮะ
บุญกุศล
มานะคะแวะมานะคะเติม
ในงานการปิดทองฝังลูกนิมิตผูกสีมา
สร้างรถนะคะ ยานพาหนะให้พระไปเรียนหนังสือ
ยินดีต้อนรับทุก
ตูน
นะจ๊ะ
สายตาศรัทธา
อยู่กับพี่ตั้นนะ
ทุกคนทุกที่มาแล้วเดินเข้าทางใจ
อยู่กับพี่ตั้น
สร้างศรัทธาบารมีได้เห็นเป็นของใครเข้ามาทำงาน
เข้ามาเลยค่ะเข้ามาเลยค่ะบูชาดอกไม้ธูปเทียนทองนะคะเดินผ่านรถคันใหญ่
เดินทางบุญกุศล
ตูนไป
ๆรถมาเข้ามาทำอะไรนะรถมาทำอะไรรถนี้มาบอกบุญจ้ะรถนี้มา
ตา มานี่
ที่
บุญนะคะ บุญค่ะอ่าบอก
เขาไปรับแลกเงินกันเนี่ย
ดีนะโยมนะโอ้โห
รถวัด
เลยนะ
ความว่าไปเรียนหนังสือค่ะ
ทำได้เร็วเลยสุขภาพดีเลยให้
สร้างยานพาหนะนะคะไว้ให้ให้ไว้กับวัดหนองไก่
ให้ มีประโยชน์นะ
คนมาไหว้ทุกปีนะ
ครับ
นะคะ
คนมาไหว้
โอ้คนเต็มเลยนะ
โอ้
สิ่งนี้เหมือนให้ดีให้มา
ค่ะ
โน่นนั่นน่ะตังอ่ะ
นี่พี่ให้ของนี้นี่
ธรรมนะคะประเรียนธรรมนะคะวัดหนองไก่เถื่อนแล้ววัดอื่นๆนะคะหลายวัดเนาะในในในความรับผิดชอบ
คนเต็มเลยนะ
มีหลายที่หลาย
เต็มเลย
น่าไปก่อนก็ได้ไปก่อนก็ได้
นะคะในความรับผิดชอบนะคะเช่น
ปาก่อนก็ได้ปะ
ฮะ
พนัสนิคมเกาะจันทร์บ่อทองหนองใหญ่บ้านบึงนะจ๊ะพนัสนิคมเกาะจันทร์บ่อทองหนองใหญ่บ้านบึงค่ะนะคะรถคันนี้นะ
เออ คนเยอะเลย
อ่า
คะ
รถเต็ม
มานะสาธุนะ
ใช้บริการคณะสงฆ์
โอ้โห สีเขียวมาแล้วคณะสีเขียวมาแล้วยายมา จะมาเอาอันนี้ไหมจะมาติดให้มา เส้นนี้ดีกว่า
ป้าอยู่กับอาตุกเลย
ไอ้ฟ้าสถิตอ่ะมาเลยพี่ติดเองเลย
คนมาเยอะนะ
อ๋อโหนี่เยาวชนเอาไปด้วยเยาวชน
รอก่อนเขาแตกตังก่อนนะ
เยาวชนเอาไปด้วยสาธุนี่มาแล้วมาแล้ว
ช่องกอชัยริวไปเรื่อย มั้งนะ กอชัยสร้างบ้าน
โอ้โหเอาเยาวชนมาแล้วขอวัตถุมงคลนะโอ้สีเขียวมาเป็นสายเลยคณะสีเขียว ใช้สายไฟเขียวๆขอให้ถูกสิบแปดล้านทุกท่านเลยนะที่นะสุขภาพแข็งแรงนะโยมนะ
เออ โอ้สาธุนะสาธุฮะ
ขอสีแดงมามาแดงเพิ่ม โอ้โหตามมาแล้ว
สำหรับใครที่ดูถึงคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดทุกการรับชมของคลิปวิดีโอเรานะครับผมสำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับผมบ๊ายบาย กดติดตามช่องกอชัยสร้างบ้านกับเตอร์รีไปเรื่อยและนิต้ารีไปเรื่อยด้วยครับผมสวัสดีครับผมบ๊ายบาย